สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเราเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานประชุมคณะกรรมการตรวจติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งที่ประชุมรายงานการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564เป็นไปตามกรอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 12 ข้อ นโยบายเร่งด่วนหรือ Quick Win 7 ข้อ และ Big Lock ปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา เช่นการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกระดับมีส่วนร่วมสร้างสรรค์การเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจ การสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองให้มีความทันสมัยสอดรับกับวิถีใหม่ค้นหาเด็กวัยเรียนหลุดจากระบบการศึกษาและติดตามให้ความช่วยเหลือเข้าสู่ระบบการศึกษาเด็กประถมวัยต้องได้รับการดูแลและส่งเสริมพัฒนาการให้สมวัยและได้รับโอกาสทางการศึกษาทุกคน ขับเคลื่อนศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษาและศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาการพัฒนาทักษะอาชีพทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัยโดยเพิ่มพูนทักษะ Reskill พัฒนาทักษะ Upskill และการเรียนรู้ทักษะใหม่หรือ New Skill เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นต้น อย่างไรก็ตามเพื่อให้กลไกการตรวจติดตามตรวจสอบและการติดตามประเมินผลการจัดการศึกษามีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาโดยกำหนดให้มีการประชุมรายงานผลการตรวจและติดตามประเมินผลทุก 3 เดือนและสรุปรอบ 1 ปีอีก 1 ครั้งแต่หากมีเรื่องเร่งด่วนต้องรายงานให้ทราบทันทีโดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ นอกจากนี้ที่ประชุมยังเสนอแนวทางการทำงานโดยกำหนดโครงสร้างในการตรวจติดตามตรวจสอบและการติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาเป็น 3 ระดับคือ 1 ระดับกระทรวงมีกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเป็นหลัก 2 ระดับส่วนราชการประกอบด้วยสป.สพท.สอส.ทำหน้าที่นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติและ 3 ระดับพื้นที่ประกอบด้วยศึกษาธิการภาคศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามัธยมศึกษากศน.จังหวัดสช.จังหวัดเป็นต้น